สวัสดีเพื่อนๆ Channel Ex Rider ทุกคนครับผม วันนี้ผมจะมาสอนยกล้อหน้าขึ้นที่เกียร์2นะครับ ก็ การยกล้อหน้าขึ้นที่เกียร์2ก็เรา วิ่งมาด้วยความเร็วประมาณ 20 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเราก็ ทำการบีบคลัตช์ แล้วก็เปิดคันเร่งนิดหน่อยให้รอบมาอยู่ที่ประมาณ 6-7 พันรอบ แล้วเราก็ กระแทกตัวไปด้านหลังเหมือนพวกเด็กแว้นยกเวฟยกอะไรนะครับ ก็กระแทกไป ด้านหลัง แล้วก็ เปิดคลัตช์ ก็กระแทกไปด้านหลังเปิดคลัตช์พร้อมกับกระแทกไปด้านหลังแล้วล้อหน้ามันจะ ลอยขึ้นพอลอยขึ้นระดับหนึ่งเหมือนจะเหวอก็ให้ แตะเบรกเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยครับ อย่าว่ามึงยังถ่ายอยู่นะ พอแล้ว